เมื่อปีที่ผ่านมานะคะที่จังหวัดขอนแก่นก็มีการบันทึกสถิติด้วยนะคะ
ค่ะ
มีคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ที่มากที่สุดในโลกด้วยเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการรณรงค์ให้ลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าการเมาสุรานั้นเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนเลยนะคะโดยสถิติในช่วงสามวันที่ผ่านมาก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะและล่าสุดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็รายงานว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้ว
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก ครั้งค่ะลดลงจากปีที่แล้ว หนึ่งร้อยแปด ครั้งนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บลดลงด้วยค่ะขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตกลับเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คนนะคะซึ่งสูงกว่าปีที่แล้ว ยี่สิบเก้า คนค่ะ
สิ่งนี้น่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่ามีข้อมูลจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินที่ระบุว่า สองในสาม ของผู้ที่ได้รับอุบัติเหตุมักจะเสียชีวิตทันทีในบริเวณที่เกิดเหตุนะคะสำหรับจำนวนผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นนั้นนะคะสาเหตุของความรุนแรงของอุบัติเหตุก็เป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่ทำให้มีคนเสียชีวิตมากขึ้นสาเหตุหลักเองก็ยังคงเกิดมาจากการดื่มแล้วขับนะคะหลายจังหวัดก็มีมาตรการในการจัดพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ปลอดเหล้าจึงเพิ่มความเข้มข้นในการใช้มาตรการมากขึ้นซึ่งก็ส่งผลให้อุบัติเหตุลดลงได้ส่วนหนึ่งค่ะติดตามจากคุณดารินคล่องอัคระในช่วงสงกรานต์ปลอดเหล้าปลอดภัยค่ะ
วันสงกรานต์เมื่อวานนี้เป็นวันที่สามของเจ็ดวันอันตรายในช่วงสงกรานต์นะคะและเป็นช่วงแรกของวันฉลองสามวันก็คือวันที่ สิบสาม สิบสี่ และ สิบห้า เมษายนที่มักจะเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดในช่วงเจ็ดวันด้วยค่ะเป็นข่าวดีนะคะที่สถิติอุบัติเหตุเมื่อวานนี้นั้นลดลงจากปีที่แล้วถึง เจ็ดสิบห้า ครั้งด้วยกันค่ะและผู้บาดเจ็บนั้นก็ลดลงด้วยแต่ข่าวร้ายก็คือผู้เสียชีวิตนั้นยังคงสูงกว่าปีที่แล้วเป็นวันที่สามติดต่อกันเมื่อวานนี้นั้นก็เพิ่มขึ้นอีก สิบหก คนจากปีที่แล้วนะคะแสดงว่าอุบัติเหตุที่เกิดแต่ละครั้งนั้นรุนแรงขึ้นจนทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากในคราวเดียวค่ะการบังคับใช้พระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างเคร่งครัดจึงเป็นมาตรการสำคัญที่ทุกท้องถิ่นที่จัดงานสงกรานต์ปลอดเหล้านำมาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อลดอุบัติเหตุติดตามจากคุณ Jiraporn Khumphaphan รายงานจากจังหวัดขอนแก่นค่ะ
การประกาศบังคับใช้กฎหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจจับแอลกอฮอล์ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงเย็นบริเวณถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นส่งผลให้ปีนี้ไม่มีผู้ประกอบการร้านค้าพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ตั้งซุ้มจำหน่ายสุราภายในงาน และบริเวณโดยรอบถนนข้าวเหนียวเหมือนหลายปีที่ผ่านมา
ไม่มีการจำหน่ายแอลกอฮอล์เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกประเภทนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นแผงที่ตั้งข้างทางหรือเป็นร้านค้าที่อยู่บริเวณนี้นะครับมีการขอความร่วมมือแล้วก็ได้การตรวจสอบนะฮะจากการตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยที่เดินผ่านมาตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงสายๆนี่นะครับไม่มีร้านใดที่กระทำความผิดครับ
ปีนี้จังหวัดขอนแก่นมีมาตรการหลายอย่างในการรณรงค์โดยมีกลุ่มอาสาสมัครที่แต่งตัวเป็นยมทูตเป็นเครื่องเตือนใจให้กับนักเล่นน้ำสงกรานต์มีสติในการดื่มมากขึ้น ขณะเดียวกันยังจัดทำแผนเพื่อความปลอดภัยและควบคุมการเล่นน้ำสงกรานต์ให้สนุกปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์หลังจากที่จังหวัดมีสถิติผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีที่ผ่านมา เก้า คน
เราก็จะไม่ขายแอลกอฮอล์เลยนะคะ เราก็จะขายพวกเครื่องดื่ม พวกน้ำอัดลม พวกน้ำเปล่า แล้วก็อาหารของเด็กๆค่ะ ทานได้
กลุ่มวัยรุ่นที่เดินทางมาเล่นน้ำสงกรานต์ส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือกับทางจังหวัดเพราะไม่อยากให้จำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม
ก็ทุกคนก็คงรู้อยู่ว่าแอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุหลาย ๆ อย่างเนี่ยครับก็คืออยากให้ทุกคนสนุกกันโดยไม่ไร้แอลกอฮอล์แล้วก็จะทำให้อุบัติเหตุในจังหวัดขอนแก่นเราไม่ไม่ไม่เยอะหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยอย่างเงี้ยครับก็มันส่งผลดีในหลาย ๆ ด้านแล้วก็ทำให้ ทุกคนแบบสนุก สนุกสนานกันอย่างแบบไม่ไม่มั่วไม่มั่วกันนะครับ
จากการสำรวจบริเวณโดยรอบถนนข้าวเหนียวพบว่ามีผู้ประกอบการรายใหญ่จัดกิจกรรมเล่นน้ำสงกรานต์จำนวนมากซึ่งมีเจ้าหน้าที่เทศกิจคอยควบคุมการเล่นน้ำของกลุ่มวัยรุ่นอย่างใกล้ชิด แม้วัยรุ่นบางคนจะพยายามนำแอลกอฮอล์เข้ามาดื่มที่ถนนข้าวเหนียวแต่ก็ไม่พ้นสายตาของเจ้าหน้าที่เทศกิจที่ตรวจจับไว้ได้ Jiraporn Khumphaphan ไทย พี บี เอส รายงาน
แม้ตำรวจจะยอมรับนะคะว่าการบังคับใช้กฎหมายอาจจะทำได้ไม่ทั่วถึงทุกพื้นที่ แต่สำหรับพื้นที่เล่นน้ำปลอดเหล้าที่เทศบาลขอนแก่น ก็สามารถตรวจได้อย่างเข้มแข็งค่ะ เพราะได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานในท้องถิ่น รวมทั้งประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ด้วยนะคะมาตรการตามกฎหมายที่บังคับใช้ขณะนี้นะคะ มีทั้งการห้ามขายในสถานที่ที่กำหนดค่ะ อย่างเช่นพื้นที่เล่นน้ำปลอดเหล้า ซึ่งมีโทษจำคุก หก เดือนนะคะ และปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และมีการห้ามขายในวันที่กำหนดด้วยนะคะ ก็อย่างเช่นช่วงเทศกาลหยุดยาวสงกรานต์และปีใหม่ รวมทั้งวันนักขัตฤกษ์ด้วยค่ะ ช่วงเวลาที่ยกเว้นก็สามารถขายได้ก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะคะ และอีกช่วงหนึ่งคือ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเป็นเวลา แปด ชั่วโมงด้วยกันค่ะ แต่ที่มีข้อหาหนักที่สุดนะคะ ก็คือการห้ามขายให้กับเยาวชน อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ จะมีโทษทั้งจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีและปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะคะ ขณะที่กฎหมายกำหนดให้ห้ามเร่ขายหรือส่งเสริมการขาย ลดแลกแจกแถม และห้ามดื่มในสถานที่กำหนด เช่น ดื่มบนรถในทางสาธารณะนะคะการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มข้นขึ้น พร้อมกับมาตรการเชิงสังคมจากท้องถิ่น ช่วยให้เมื่อวานนี้จังหวัดเชียงใหม่ที่ติดอันดับเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดมา สอง วัน ไม่ติดอันดับแล้วในวันสงกรานต์ที่ผ่านมาค่ะ แต่จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดนั้น เปลี่ยนมาเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมทั้งมีผู้เสียชีวิตสูงสุดด้วยค่ะ